สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับเออวันนี้ก็ มาผมจะมาเอ่อ <coughs> สอนท่านผู้ชมเกี่ยวกับการใช้เคล็ดวิชา ล่องนภาครับ อะไรว่าล่องนภามันจะเป็นล่องไฟครับเขาเรียกว่าเคล็ดวิชาดาบล่องนภานี่ไอ้เหี้ยเคนชินเนี่ยว่ะ มันเป็นล่องไฟนะครับ ผมจะต้องให้ท่านผู้ชมเข้าใจก่อนนะครับว่า สี่เหลี่ยมตบสยบมารของผมนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปดัดแปลงเป็นเคล็ดวิชาได้หลากหลายนะครับอ่ะตอนแรกเราต้องมารู้ก่อนว่าสี่เหลี่ยมตบสยบมารคืออะไรนะครับให้ทุกคนดูกราฟิกนี้ให้ดีนะครับก่อนที่จะไปใช้เคล็ดวิชาดาบพิฆาตล่องนภากันนะครับ ล่องนภาคือล่องไฟนะครับ อ่ะอันนี้สี่เหลี่ยมตบสยบมารขึ้นมาปึ๊บเห็นไหมครับลูกเป้าจะต้องเป็นลูกเป้านะครับแล้วเรากำหนดเส้นขึ้นมาสองเส้นครับเส้นซ้ายกับเส้นขวาคือเส้นสามส่วนสี่นะครับอ่าเส้นสามส่วนสี่ทางซ้ายและขวานะครับเส้นตรงกลางเป็นเส้นเต็มใบนะครับ เหลี่ยมสี่สี่เหลี่ยมตบสยบมารประกอบไปด้วยเหลี่ยมเต็มใบครับเห็นไหมครับเราเอากลางขาวนะครับเอากลางขาววิ่งไปโดนจุดกลางเส้นครับ มันก็คือเหลี่ยมตบเต็มใบนะครับและนี่คือ เหลี่ยมที่หนึ่งนะครับเหลี่ยมที่สองครับก็คือสามส่วนสี่นะครับสามส่วนสี่ก็คือเหลี่ยมที่ เขาเรียกเหลี่ยมหนานะครับเหลี่ยมสามส่วนสี่นะตบตรงไหนอะ คือเป็นหนึ่งในสี่เหลี่ยมตบสยบมารนะเอาขึ้นกราฟิกครับนั่นครับสามส่วนสี่ครับแล้วก็แทงไปที่เส้นสามส่วนสี่ได้เลยนะครับ อ่านั่นนี่ครับทุยสัตว์เลยลูกแรกก็ไม่ลง คือลูกนี้มันจะต้องเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่ากิมมิคนะครับเป็นเอ่อคอลเลกชันของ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 เพจผมนะครับคือต้องแทงไม่ลงก่อนนะครับ <laughs> สามส่วนสี่ อ่านี่นะครับสามส่วนสี่นะครับทุยไอ้เหี้ยสองรอบยังไม่ลงใครเขาจะไปนับถือมึงไอ้ชิบหายเอ้ยโอ้ยอยากจะร้องไห้เฮ้ยเอาอีกทีนะครับสามส่วนสี่นะครับทำไมไม่ลงวะ หยุดหน้าให้ดีนะครับแล้วหยุดหลังให้นิ่งนะครับ เมื่อกี้ผมไม่หยุดหลังเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เป็นลูก ครึ่งใบ อ่าหนึ่งในสี่เหลี่ยมตบมานะครับก็คือเต็มใบสามส่วนสี่ครึ่งใบหนึ่งส่วนสี่นะครับเอาครึ่งใบแทงตรงไหนขึ้นมาเลยครับครึ่งใบก็คือเอา จุดกลางขาวไปโดนขอบสีนะครับ ต้องหยุดหลังด้วยนะครับหยุดหลังให้นิ่งแล้วมันจะแม่นขึ้นนะครับถ้าคุณไม่หยุดหลังเนี่ยโอกาสที่จะไม่ลงมันก็จะสูงนะครับ เหลี่ยมสุดท้ายครับก็คือเหลี่ยมหนึ่งส่วนสี่นะครับ หนึ่งส่วนสี่แทงตรงไหนแทงตรงนั้นครับหยุดหน้าให้ดีนะครับหยุดหลังให้นิ่งใช้ขอบขาวไปโดนเส้นสามส่วนสี่นะครับกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่โดยอัตโนมัตินะครับ อ่าเป็นหนึ่งส่วนสี่โดยอัตโนมัตินะครับทุย ไม่เคยประสบความสำเร็จในครั้งเดียวจะต้องมีครั้งที่สองเสมอ หนึ่งส่วนสี่ครับหยุดหน้าให้นิ่งหยุดหลังให้นิ่งนะครับ นี่คือหนึ่งส่วนสี่นะครับเอาละ ในเมื่อเราเรียนรู้สี่เหลี่ยมตบสยบมารไปแล้วนะครับ เราจะได้หมดแล้วนะ เต็มใบ สามส่วนสี่ ครึ่งใบแล้วก็หนึ่งส่วนสี่นะครับแล้วช่องไฟคืออะไรอ่ะช่องไฟคือเหลี่ยมก่อนถึงอ่าเหลี่ยมก่อนถึงคืออะไรอ่ะ เหลี่ยมก่อนถึงก็คือ เช่นเหลี่ยมสามส่วนสี่เหลี่ยมก่อนถึงก็คือเจ็ดส่วนแปดอ่า ครึ่งใบเหลี่ยมก่อนถึงก็คือห้าส่วนแปด หนึ่งส่วนสี่เหลี่ยมก่อนถึงก็คือสามส่วนแปดอ่าเราจะแทงให้ดูก่อนนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลคืออะไรนะครับอ่ะมาดูเหลี่ยมก่อนถึงสามส่วนสี่ครับก็คือเหลี่ยมเจ็ดส่วนแปดนะอยู่ตรงนี้นะเจ็ดส่วนแปดนะครับแทงไปได้เลยนะครับเจ็ดส่วนแปดเอากลางขาวนะครับไปโดนจุดที่ผมบอกนะครับก็คือเจ็ดส่วนแปดนะครับ นี่คือเจ็ดส่วนแปดนะครับ กูอยากจะร้องให้ ช้าๆช้าๆมันเร็วไปนะครับ หยุดหน้าให้ดีนะครับหยุดหลังให้นิ่งนะครับ นี่คือเจ็ดส่วนแปดนะครับ อ้าวต่อไปเป็นเหลี่ยมก่อนถึงครึ่งใบก่อนถึงครึ่งใบคืออะไร ก็คือ ห้าส่วนแปดนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมช่องไฟนี้คือก่อนถึงครึ่งใบนะครับเพราะรุ่นนี้คือครึ่งใบนะครับเอาห้าส่วนแปดแทงตรงไหนแทงตรงนั้นนะครับ หยุดหน้าให้ดีนะครับหยุดหลังให้นิ่งนะครับ นี่คือห้าส่วนแปดนะครับต่อไป เป็นเหลี่ยมก่อนถึงหนึ่งส่วนสี่บ้างนะครับก่อนถึงหนึ่งส่วนสี่อยู่ในช่องไฟนี้นะนี่ช่องไฟนี้ ก็คือเหลี่ยมสามส่วนสามส่วนแปดนะครับสามส่วนแปดแทงตรงไหนนั่นแหละครับแทงตรงนั้นนะครับสามส่วนแปดนะครับ เล็งให้ดีนะครับก่อนถึงหนึ่งส่วนสี่คือสามส่วนแปดคือช่องไฟนั่นเอาขอบขาวนะครับไปโดนก่อนถึงสามส่วนสี่เห็นไหม คือมันจะบางกว่าครึ่งใบนะครับมันจะบางกว่าครึ่งใบเดี๋ยวหลายท่านอาจจะงงนะครับ ไอ้ผมก็ไม่แม่นซะด้วยไอ้เหี้ย เอาใหม่นะครับ สามส่วนแปดนะครับโดนก่อนครึ่งใบนะ อ่าประมาณนี้นะครับโดนจมูกแล้วเริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มใกล้เคียงแล้วเริ่มใกล้เคียงแล้ว ไอสัตว์เจ้าของวิชายังแทงไม่ลง ส้นตีนจริงนะครับ สามส่วนแปดครับผม อ่าลงจนได้นะครับต้องลงจนได้แล้วนะ โอเคคราวนี้ท่านผู้ชมก็เข้าใจแล้วว่าสี่เหลี่ยมตบสยบมารนะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือเหลี่ยมตรง เต็มใบนะครับเหลี่ยมหนาสามส่วนสี่นะครับแล้วก็เหลี่ยมบางก็คือครึ่งใบนะครับเหลี่ยมตบข้างคือหนึ่งส่วนสี่นะครับ แล้วก็จะมีเหลี่ยมก่อนถึงอีกอย่างละเหลี่ยมนะครับเท่านั้นแหละเท่านั้นนะครับ คราวนี้วันนี้วันนี้วันวิเศษนะครับผมจะมาสอนเขาเรียกว่าเหลี่ยมล่องนภานะครับ เพลงดาบล่องนภาของเรานะครับมันใช้ยังไงวะเดี๋ยวผมทำให้ดู อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ เหลี่ยมตบล่องนภาวันนี้ผมจะสอนแค่สามส่วนสี่พอนะแล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นครึ่งใบกับหนึ่งส่วนสี่นะครับวันนี้เอาแค่สามส่วนสี่พอนะครับสามส่วนสี่ตรงนี้นะเอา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 ลูกนี้ออกก่อนนะ อ่าเอาเอาครึ่งใบกับหนึ่งส่วนสี่ออกก่อนนะครับ เหลี่ยมตบล่องนภานะครับคืออะไร ถ้าเกิดผมแทงขาวไปหาน้ำเงิน ผมจะต้องแทงขาวเนี่ยให้ไปหาหลุมเห็นไหมต้องผ่านน้ำเงินเต็มใบโดยที่มันจะไม่มีร่องไฟออกมาเลยหรือช่องไฟโผล่มานิดเดียวนะไม่มีเลยนะมันจะเต็มใบใช่ไหมเราก็แทงเต็มใบนะครับ มันก็จะลงใช่ไหมคราวนี้ ไอเหลี่ยมตบล่องนภาที่ผมบอกมันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เต็มใบนะครับ ขาวได้อยู่นี่ นี่ขาวอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เต็มใบถูกไหมครับอันนี้สามส่วนสี่ถูกไหมครับ สามส่วนสี่เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมเอาขาวนะเล็งไปหาหลุมนะ แล้วไม่โดนน้ำเงินเอ้ยแล้วไม่โดนลูกเป้าเลยลูกเป้าไม่ขวางทางเลยอะเป็นล่องไฟไปหาอย่างนี้เลยเขาเรียกเหลี่ยมสามส่วนสี่หมดเลยนะครับ เข้าใจตรงกันนะ ถ้าขาววิ่งไปหาหลุม แล้วแดงไม่มาขบทางของขาวเลย ก็คือเหลี่ยมสามส่วนสี่ทั้งหมดนะเล็งสามส่วนสี่ เข้าใจตรงกันแล้วนะอ่าคราวนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดมองลงไปแล้วขาวจะไปหาหลุมแต่แดงมาขบหน่อยนึงอะเนี่ยแดงขบหน่อยนึงไม่มีคือร่องไฟไม่มีอะ ถ้าไม่มีร่องไฟก็คือเจ็ดส่วนแปดครับคือก่อนถึงสามส่วนสี่ ไม่ว่ามันจะขบหนาขบบางหรือขบนิดเดียวก็ตามนะครับมันจะคือเจ็ดส่วนแปดหมดเลยนะครับ เพียงแต่เวลาลงมันจะต่างกันครับลงกลางลูก ลงกลางรูลงข้างรูโดนจมูกลงแล้วแต่ แล้วแต่แต่ขอให้มันขบนิดนึงนะอย่างเงี้ยสมมติเงี้ย มองขาวไปหาหลุมแดงขบหน่อยนึงถ้าแดงขบหน่อยนึงคือเจ็ดส่วนแปดหมดเลยนะครับแทงไปเลยครับเจ็ดส่วนแปดลงแน่นอนครับ เข้าใจตรงกันนะแต่ถ้าเกิด ขาวไปหาหลุมแล้วแดงไม่ได้บัง ไม่มีการบังล่องไฟสักนิดอย่างนี้เรียกว่าสามส่วนสี่นะครับ มาใช้กับลูกมุมบ้างนะครับคราวนี้ท่านผู้ชมจะเข้าใจง่ายแล้วอ๋อถ้าเกิดขาวเนี่ยนะไปหาหลุม แล้วแดงมันขบมาอย่างนี้ เขาเรียกว่าเหลี่ยมก่อนถึงสามส่วนสี่หรือเจ็ดส่วนแปดถูกต้องครับเข้าใจถูกกันนะฮะอย่างนี้เรียกแทงเจ็ดส่วนแปดได้เลยนะครับ แทงไปเลยเจ็ดส่วนแปดครับยังไงก็ลงนะแต่ผมแทงไม่โดนจุดเท่านั้นเองนะครับ คือฝีมือผมมาส้นตีนเท่านั้นเองนะครับ <laughs> แทงคือผมแทงไม่โดนจุดนะครับอ่ะ เจ็ดส่วนแปดนะครับ เห็นไหมเพราะว่ามันขาวมันไปขบ แดงมันบังทางขาวหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่เกิดช่องไฟอย่างเงี้ยเจ็ดส่วนแปดหมดเลยเห็นไหมไม่ว่าจะขบขนาดนี้ก็ตามอ่ะขบไปเกือบครึ่งลูกเลยเห็นไหมก็คือบังเกือบครึ่งลูกก็เจ็ดส่วนแปดเหมือนกันแต่ว่าเวลาลงมันอาจจะไม่ลงกลางรูครับ มันอาจจะไปลงข้างรูนะครับแล้วแต่ มันแล้วแต่นะครับแต่ต้องแทงเจ็ดส่วนแปดไว้ก่อนนะครับเอาละ คราวนี้สามส่วนสี่ก็คืออย่างนี้ครับมองไป อุ้ยขาวไปหารูชมพูไม่บังถูกต้องครับอย่างนี้สามส่วนสี่หมดแทงไปเลยสามส่วนสี่ครับมันจะลงกลางรูหรือข้างรูก็ช่างมันแต่เราต้องแทงสามส่วนสี่ไว้ก่อนนะครับ เห็นไหม นี่คือเคล็ดวิชาล่องนภานะครับ ช่องล่องนภานี่เฮ้อเพลงดาบล่องนภาของผมใช้ได้นะ <coughs> อ่ะมาดูกันนะครับ แล้วถ้าเกิดมันมีคำถามมาแหละแล้วถ้าเกิดมันห่างขนาดนี้ล่ะ อย่างนี้จะเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็มองไปก่อนครับเฮ้ยมีช่องไฟนี่เห็นไหมช่องไฟตรงนี้จะต้องไม่เกินครึ่งลูกถ้าเกินครึ่งลูกเมื่อไหร่ จะเลยเหลี่ยม สามส่วนสี่ไปแล้วจะกลายเป็นห้าส่วนแปดหมดเลยนะครับอ่ะอย่างเงี้ยมองไปแฟบเอามีช่องไฟไม่ถึงครึ่งลูกใช่ครับถ้าไม่ถึงครึ่งลูกคือสามส่วนสี่ครับ แทงสามส่วนสี่ไปเลยนะครับยังไงก็ลงก็ทุยสัตว์ยังไงก็ลง อ่ะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ เอาผมตั้งข่าวไว้นี่ อ้าว อ่ะหลายๆคนบอกช่องไฟมันประมาณแค่ไหนวะคือถ้าไม่ถึงช่องไฟไม่ถึงครึ่งลูกนะสามส่วนสี่หมดอย่างเงี้ยสามส่วนสี่มันไม่ถึงครึ่งลูกนะ สามส่วนสี่หมดนะครับ แล้วถ้าเกิดมันช่องไฟมันเลยเออมันครึ่งลูกพอดีก็สามส่วนสี่อยู่ดีนะช่องไฟประมาณครึ่งลูกก็สามส่วนสี่อยู่ดีแต่ว่ามันอาจจะไปลงโดนจมูกลงมันอาจจะไม่ลงกลางรูนะครับเนี่ยผมแทงสามส่วนสี่นะมันอาจจะไม่ลงกลางรูนะครับมันช่องไฟห่างครึ่งลูกนะอ่าครึ่งลูกนะครับ แทงสามส่วนสี่นะครับมันจะไปโดนจมูกลงหรือว่าจะไหลลงกลางรูก็แล้วแต่ละ แต่ท่านผู้ชมจำไว้อย่างหนึ่งว่า หากขาวไปหารู แล้วชมพูไม่บังมีช่องไฟประมาณนี้ สามส่วนสี่ทุกลูก นะครับแต่ถ้าเกิดมันห่างสักประมาณครึ่งลูกแบบนี้ ก็คือสามส่วนสี่อยู่ดีช่องไฟอะนะแต่ถ้าเกิดมันห่างเลยครึ่งลูกไปแล้วมันจะเป็นห้าส่วนแปดหมดนะครับเพราะฉะนั้นจำให้ดีจำแค่นี้ก่อนจำแค่นี้ก่อนนะครับว่าเอาด้านนี้มันก็ได้เอาด้านนี้บ้าง ด้านนี้เรามองไป ห่างประมาณห่างประมาณเกือบครึ่งลูกอ่ะเกือบครึ่งลูกก็สามส่วนสี่ครับแทงสามส่วนสี่ไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะไปลงเองครับมันจะลงกลางรูหรือว่าชนจมูกลงช่างแม่งเลย แต่เราจะต้องรู้ว่ามีช่องไฟไม่เกินครึ่งลูกนะช่องไฟจะต้องไม่เกินครึ่งลูกจะตีเป็นสามส่วนสี่หมดเลยนะครับ นี่ครับมองไป ชุบโอ้ยช่องไฟไม่ถึงครึ่งลูกว่ะอ่าไม่ถึงครึ่งลูกตีไปเลยครับสามส่วนสี่หมดทุกลูกนะครับอย่าแทงอย่างอื่นนะถ้าแทงอย่างอื่นจะไม่ลงนะครับอย่างเช่นกูนี่แหละสัตว์แทงแม่ง <laughs> โอ้ยกูอยากจะร้องให้ อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมองไปครับเออช่องไฟเกิดขึ้นนะแต่ไม่ถึงครึ่งลูกนะคือไม่เกินครึ่งลูกพูดผิดไม่ไม่เกินครึ่งลูกก็คือสามส่วนสี่หมดเลยนะครับเราแทงสามส่วนสี่ได้เลยนะครับ โอกาสลงสูงมากนะครับอืม เข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันนะเออ อย่าลืมนะครับ เช่นลูกนี้ มองไปหาหลุมอ้าวแดงขบอ่าแดงขบก็เจ็ดส่วนแปดแล้วไม่ต้องคิดอะไรครับแทงเจ็ดส่วนแปดได้เลยนะครับ เอาขบอีกแล้วอะถ้าขบก็เจ็ดส่วนแปดครับ แทงไปเหอะเจ็ดส่วนแปดลงแน่ครับ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิด อย่างนี้ อ่าอย่างนี้หุยเฮ้ยมันเฉียดนิดเดียวมีช่องไฟแค่ขี้เล็บเลยก็สามส่วนสี่ครับช่องไฟถ้ามันเกิดช่องไฟขึ้นล่องไฟขึ้นมันคือสามส่วนสี่หมดนะครับอยู่ที่ว่ามันจะไปลงกลางรูหรือขอบรูก็เท่านั้นเองนะครับแต่มันลงแน่นะครับ เข้าใจตรงกันนะอ่าแล้วนี่คือ เพลงดาบล่องนภาของสามส่วนสี่นะครับอย่าลืมนะถ้าเกิดมันเลย ถ้าเกิดช่องไฟมันเลยครึ่งลูก อ่าอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหเนี่ยเลยครึ่งลูกเกือบลูก ถ้าช่องไฟนะเลยครึ่งลูกหรือหนึ่งลูกคือเหลี่ยมห้าส่วนแปดนะครับ ช่องไฟเลยครึ่งลูกหรือหนึ่งลูกหรือเกือบหนึ่งลูกนะครับจะคือห้าส่วนแปดหมดเลยนะครับเฮ้ยตอนนี้ยังไม่ได้สอนนะแต่แต่แทงให้รู้ก่อนนะว่า ถ้าเกิดช่องไฟเลยครึ่งใบไปแล้วจะเป็นห้าส่วนแปดทั้งหมดนะครับ เอาไปฝึกกันนะครับถ้าช่องไฟแลบมานิดเดียวนะครับอย่างนี้ เห็นไหมเห็นช่องไฟไหมไม่เกินครึ่งลูกแทงสามส่วนสี่ให้หมดเลยนะครับโอกาสลงจะสูงนะครับโอกาสลงจะสูงแต่ว่าผมแทงไม่แม่นนั่นเองครับ ตัวผมนะแทงไม่แม่นนะ ช่องไฟนะครับ เล็งไปที่สามส่วนสี่ได้เลยนะครับหยุดด้านหยุดหลังให้ดีนะครับ เวลาสอนมันจะลืมหยุดหลังเลยอะไรบางที แล้วนี่ก็คือเคล็ดลับเพลงดาบล่องนภาลงบ้างไม่ลงบ้างไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะแต่ท่านผู้ชมได้ได้ความรู้ไปอย่างแน่นอนนะครับคือแบบได้ชัวร์ๆนะครับ เวลาแทงอ่ะมันจะมีสมาธิมากกว่าที่ผมพูดนี่แหละมันเยอะนะครับอ่ะดูกันนะครับ ผมจะใช้ เพลงดาบล่องนภาทั้งหมดเลยนะครับอ่ะ เนี่ยมองไปครับอุ๊ยไม่ถึงครึ่งใบเนี่ยช่องไฟอ่ะมันไม่ถึงครึ่งลูกพูดผิดเราก็แทงไปเลยครับสามส่วนสี่นะครับ เหลืองถึงดำเหลืองถึงดำ อ้าวเขียวว่ะโอ้โหเขียวขบเต็มลูกเลยอะถ้าเต็มลูกก็คืออะไรเต็มใบ แล้วก็แทงไปเต็มใบครับไม่มีอะไร แทงไปเต็มใบได้เลยนะครับ อ้าวต่อไปครับ มองไปครับโอ้โหไอ้เหี้ยห่างลูกนึงอะเผลอๆลูกกว่า ถ้าลูกนึงคือสามห้าส่วนแปดใช่ไหมเราก็ต้องแทงห้าส่วนแปดครับแต่ในกรณีนี้ลูกมันใกล้ช็อกเกินไปเราต้องเผื่อมากกว่านั้นนะครับจากห้าส่วนแปดก็ไปแทงหนึ่งส่วนแปดได้เลยครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องทำแบบนั้นเพราะว่าลูกมันใกล้ลูกมันใกล้เกินไปความโค้งมันจะ ไปโดน ก่อนนะครับต้องอธิบายให้ฟังเอาไอ้เหี้ยแล้วแดกไงอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้สัตว์เลย อ่าไม่เป็นไรลูกนี้มันใกล้เกินไปเห็นไหมถ้าใกล้เกินไปเรามองไปขบไหมฮะขาวไปหาหลุมนู้นนะขบใช่ไหมต้องเป็นหนึ่งต้องเป็นเจ็ดส่วนแปดใช่ป่ะเราแทงเจ็ดส่วนแปดไม่ได้นะเราต้องไปแทงห้าส่วนแปดอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยแปดจะคือเหลี่ยมทดเท่ากันใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราแทงเจ็ดส่วนแปดเนี่ย ขาวมันจะไปโดนนะขอบมันจะไปโดนก่อนมาตึ้งมันก็จะออกบางนะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ ใช้กลางขาวเนี่ยไปแทง หนึ่งส่วนแปดนะครับซึ่งแทงอากาศหรือไม่ก็ใช้ขอบขาวนี่แหละไปโดนเส้น เส้นหนึ่งส่วนแปดนะครับมันถึงจะลงนะครับเอาแทงหนึ่งส่วนแปดนะครับถึงจะลงนะหนึ่งส่วนแปดนะครับ อุ้ยขาวก็จะลงไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำเงินก็จะลงนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เหวี่ยงแทงได้เหี้ยจริงๆอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะผมก็ไม่ได้เก่งหายเมื่อกี้ผมวางตัวผิดนะครับมันจะต้องวางตัวประมาณนี้นะครับ อ่าต้องวางตัวนี้อย่างนี้ก็ขบใช่ไหมมองไปปุ๊บเฮ้ยขบขบก็เจ็ดส่วนแปดนะครับแทงเจ็ดส่วนแปดได้เลยนะครับ เอาชมพูนะครับชมพู โอ้ชมพูขบอีกแล้วถ้าขบก็คืออะไรเจ็ดส่วนแปดแล้วก็แทงเจ็ดส่วนแปดได้เลยนะครับ โอ้โหอันนี้ห่างประมาณสามลูกถ้าห่างสามลูกถึงสี่ลูกเป็นหนึ่งส่วนสี่เราแทงหนึ่งส่วนสี่ได้เลยนะครับ อ่ะ วันนี้ท่านผู้ชมจงเข้าใจแล้วเนาะว่าเออถ้ามันขบแสดงว่าเจ็ดส่วนแปดถ้ามีช่องไฟแสดงว่าสามส่วนสี่แต่ช่องไฟจะต้องไม่เกินครึ่งลูกนะครับถ้าเกินครึ่งลูกเมื่อไหร่จะเป็นห้าส่วนแปดแต่ถ้าครึ่งลูกพอดีเป๊ะก็ยังเป็นสามส่วนสี่อยู่แต่อาจจะลง ขอบหลุมนะครับอ่ะมาดูที่ว่ามันใช้กับลูกใกล้ยังไงว่าเมื่อกี้มีปัญหาลูกใกล้ใช่ไหมอ่านี่นะครับ ใกล้แบบนี้ อ่าอย่างเงี้ย ถ้าผมแทงเจ็ดส่วนแปด มันใกล้มากเลยนะถ้าผู้ชมว่ามันจะลงไหมเจ็ดส่วนแปดอ่ะ ผมว่าไม่ลงนะแม่งเข้าเนี่ยอ่ะผมแทงเจ็ดส่วนแปดให้ดู เห็นไหมเพราะอะไรเพราะลูกมันใกล้ ทั้งที่ลูกขาวเนี่ยมันขบแดงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันขบแดงมันต้องเป็นเจ็ดส่วนแปดอยู่แล้วใช่ไหม เราจะแทงตรงนั้นไม่ได้นะครับเราต้องขยับไปแทงตรงนี้ครับ โดยการใช้ ถ้าใครใช้ กลางขาวเนี่ยนะกลางขาวต้องไปโดนหนึ่งส่วนแปดนะครับแต่ถ้าเกิดใครใช้ขอบขาว มันจะงงไหมเนี่ยเฮียคือมันเข้าใจไหมถ้าเราแทงเจ็ดส่วนแปดเนี่ยนะ ขอบขาวจะโดนแทนนะครับลูกมันจะหนา เราจะต้องเผื่อบางนะครับเผื่อบางเผื่อยังไงอ่ะผมจะใช้เส้นกลางนี่นะครับเส้นกลางลูกเป้านี่นะแล้วเอาขอบขาวไปโดนแทนจุดเจ็ดส่วนแปด อาจจะฟังแล้วงงนะคือขยับไปสองเหลี่ยมอ่ะพูดง่ายๆเลย จากเจ็ดส่วนแปดจะต้องไปแทงสามส่วนสี่นะไปแทงห้าส่วนแปดแทนนะครับ เพราะว่ามันใกล้ครับ เวลาทดทดแบบนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นลูกเจ็ดส่วนแปดแบบนี้ให้แทงห้าส่วนแปด ถ้ามันใกล้นะถ้าเป็นลูกสามส่วนสี่แบบนี้ให้แทงหนึ่งส่วนสี่ นะครับเพราะมันใกล้อาจจะดูนะลูกนี้สามส่วนสี่ใช่ไหมเพราะว่ามันมีช่องไฟไม่เกินครึ่งลูกถ้าผมแทงสามส่วนสี่ไม่ลงนะผมต้องไปแทงอะไรรู้ไหมหนึ่งส่วนสี่ครับ แทงหนึ่งส่วนสี่ถึงจะลงนะครับ เพราะฉะนั้นลูกใกล้ให้ทดเป็นเป็นเลขเลขเลขที่ทับกันเช่นเจ็ดแปดไปแทงห้าแปด สามสี่ไปแทง อ่าสามสี่ไปแทงหนึ่งส่วนสี่นะครับเข้าใจตรงกันนะ ถ้าลูกขบระยะใกล้เจ็ดส่วนแปดไปแทงห้าส่วนแปด ถ้าลูกไม่ขบมีช่องไฟสามส่วนสี่แบบนี้แต่ใกล้ให้แทงหนึ่งส่วนสี่เลขจะทับกันข้างหลังนะครับ เข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันอ่าโอเคเนาะคราวนี้ เหลี่ยมสามส่วนสี่ท่านผู้ชมน่าจะได้หมดแล้ว นี่คือระยะกลางระยะใกล้คราวนี้ระยะไกลล่ะ ท่านผู้ชมครับต่อไปนี้เป็นลูกไก่แล้วนะครับอ่ะผมจะแทงให้ดูก่อน ลูกไก่นะครับเอาขาวตั้งไว้ให้ขาวมันขบแดงหน่อยนึงเราจะอ่านเป็นรูปเจ็ดส่วนแปดถูกไหมลูกไก่นะเจ็ดส่วนแปดแล้วก็แทงไปเลยครับเจ็ดส่วนแปด เห็นไหม ใกล้รูนะใกล้รูนะไอ้เหี้ยมันไม่ลงไว้สัตว์เอ้ย แล้วใครเขาจะนับถือกูเนี่ยไอสัตว์ลูกแรกก็ไม่ลงนะโทษทีนะฮะเอาเจ็ดส่วนแปดทีนะให้ขาวขบแดงไว้เป็นลูกเจ็ดส่วนแปดหมดนะครับเล็งไปที่เจ็ดส่วนแปดได้เลยนะครับ เพราะว่ามันขบกันมันเป็นเจ็ดส่วนแปดนะครับ เอาต่อไปน้ำเงินเลยเอาน้ำเงินเลย เอาน้ำเงินเลยนะ เอาน้ำเงินเลยนะ น้ำเงินขาวแลบมา นี่เห็นไหม ขาว ทางขาวไปหาหลุมได้เลยและน้ำเงินเนี่ยไม่บังมีช่องไฟอยู่แค่ไม่ถึงครึ่งลูกอย่างนี้สามส่วนสี่หมดนะครับแทงเลยครับสามส่วนสี่ระยะไกล ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ก็ลงอ่ะลงอ่ะเห็นไหมมันลงอยู่แล้ว <laughs> ไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยวขออีกทีนึงคือผมเป็นคนออกคิวไม่ตรงครับคุณผู้ชมเห็นใจกันด้วยนะผู้สอนออกคิวไม่ตรงอ่าอย่างนี้ครับขาวไปหาหลุมน้ำเงินไม่บังแล้วก็มีช่องไฟแค่ไม่ถึงครึ่งลูกอ่าไม่เกินครึ่งลูกพูดผิดนะแทงไปเลยสามส่วนสี่นะครับ ลงอีกอะเชื่อผมไหมถุยไอสัตว์ เอาใหม่กูอยากจะลองให้ อีกทีนึงนะครับ ให้ขาวมีช่องไฟสักนิดนึงนะครับอ่ามีช่องไฟเงี้ยไม่เกินไม่เลยครึ่งใบนะช่องไฟไม่เลยครึ่งลูกนะแทงไปเลยครับสามส่วนสี่นะครับ เเห็นไหมมันเป็นสูตรนะครับมันเป็นสูตรระยะกลางใกล้ไกลใช้ได้หมดเพียงแต่ระยะใกล้ต้องทดเหลี่ยมนะครับให้ลงท้ายด้วย เลขท้ายทับกันนะครับเช่นหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนแปดก็ต้องไปแทงไม่ใช่แช่งเจ็ดส่วนแปดก็ต้องไปแทงอะไรห้าส่วนแปดถูกไหมหนึ่งส่วนสี่เอ้ยสามส่วนสี่ก็ต้องไปแทงหนึ่งส่วนสี่ถ้ามันใกล้กันนะนะ เข้าใจตรงกันอย่าไปงงนะถ้าใครงงก็เปิดกลับไปดูนะครับก็จะเข้าใจหมดเลยนะครับ และนี่ก็คือ เพลงดาบล่องนภานะครับคือล่องไฟของเราจะใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ถือว่าใกล้ไหม เนี่ยขาวไปหาชมพูถือว่าเป็นลูกใกล้ไหมไม่ใกล้นะแทงเหลี่ยมธรรมดานะครับเช่นลูกนี้คือสามส่วนสี่ใช่ไหมเพราะช่องไฟมีแล้วก็แทงเลยครับสามส่วนสี่นะครับอาจจะลงขอบลูกนะครับอาจจะลงขอบหลุม นะอาจจะไม่ลงกลางรูก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ ระยะขนาดนี้ล่ะ ไม่ระยะขนาดนี้ผมถือว่าเป็นลูกใกล้นะ ต้องเผื่อนะเช่นผมจะแทง ลูกเนี้ยมันมันมันขบใช่ไหมมันเป็นเจ็ดส่วนแปดใช่ไหมถ้าแทงเจ็ดส่วนแปดมันจะหนาไม่ลงนะครับต้องแทงอะไรต้องไปแทงห้าส่วนแปด ห้าส่วนแปดจะลงเลยเพราะมันใกล้กันไงต้องทดแทนนะครับต้องทดไปนะครับ ต้องแทงห้าส่วนแปดนะเพราะมันใกล้นะลูกมันใกล้ขอบลูกมันไปชนนะครับ ต้องเข้าใจกันก่อนนะเดี๋ยวแม่งพอเจอลูกใกล้ไอ้เหี้ยเจ็ดส่วนแปดแทงแม่งเลยเจ็ดส่วนแปดไม่ลงนะเนี่ยอย่างลูกเนี้ยเอ้าก็มันขบลูกนี่มาต้องเจ็ดส่วนแปดแทงไม่ลงนะเพราะว่าขาวไปโดนก่อน ความมันคืบหนึ่งอะถ้ามันประมาณคืบหนึ่งมันถือเป็นลูกใกล้นะถ้าเราแทงเจ็ดส่วนแปดอ่ะผมแทงเจ็ดส่วนแปดนะไม่ลงหรอกมันจะเข้านี่ ถูกไหมทั้งที่มันเป็นสูตรขาวบังดำบังอะ ต้องแทงห้าแปดนะครับแทงห้าส่วนแปดถึงจะลงนะครับเนี่ยห้าส่วนแปด ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะเดี๋ยวไม่เข้าใจนะงงชิบหายไปแทงลูกใกล้ไม่ลงขึ้นมามาโทษผมนะครับอ่ะ ลูกอย่างนี้ อ่าอย่างนี้มองไป อุ้ยมันจะเกือบเฉียดกับไม่เฉียดอะคือแบบว่าเออมันมันแหมมันก็ไม่มีช่องไฟนะมันเบียดนิดเดียวถือเป็นเจ็ดแปดหมดถ้ามันมีช่องไฟถ้าไม่มีช่องไฟเลยเจ็ดแปดหมดนะมันจะลงไม่ลงช่างมันแต่เราจะต้องแทงเจ็ดส่วนแปดไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดมันเฉียดมากๆเลยแบบว่าลูกเฉียดกันเลยล่ะลูกแบบติดกันเลยลูกแบบเนี้ย เนี่ยช่องไฟแม่งติดอย่างนี้เลยอาจารย์เนี่ยมันติดกันเลยอ่ะก็บอกแล้วไงถ้าไม่มีช่องไฟถือเป็นเจ็ดแปดแต่ถ้ามีช่องไฟนิดนึงก็เป็นสามสี่ครับอ่ะอย่างนี้ เนี่ยมีช่องไฟแค่ขี้เล็บฮะขี้เล็บเลยนะแทงสามส่วนสี่ครับโอกาสลงสูงกว่านะครับ อย่าไปแทงเจ็ดส่วนแปดเด็ดขาดต้องแทงสามส่วนสี่เห็นไหมโอกาสลงสูงกว่า เห็นไหมครับอ่า เพราะฉะนั้น <coughs> อย่าลืมถ้ามีช่องไฟแลบมานิดเดียวต่อให้นิดเดียวก็ทั้งนะครับมันคือลูกสามส่วนสี่ทั้งหมดเห็นไหมมีช่องไฟแลบมาเห็นป่ะจะแทงหลุมกลางนะคุณจะต้องแทงสามส่วนสี่ทั้งหมดเลยนะครับ ลงไม่ลงช่างมันนะครับแทงไปตามที่ผมสอนก่อนนะครับ ใครชอบรายการอย่าลืมสนับสนุนรายการเราที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่เลี้ยงธนาคารกรุงเทพนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป เอาลูกนี้โหเฮียลูกนี้ช่องไฟประมาณครึ่งลูกอะ ถ้าครึ่งลูกคือสามส่วนสี่ถ้าเลยครึ่งลูกคือห้าส่วนแปดอย่างนี้สามส่วนสี่ไปก่อน ลงไม่ลงช่างมันสามส่วนสี่ไปก่อนครับ แทงไม่โดนจุดไอ้สัตว์ ออกคิวเบี้ยวอ่ะท่านผู้ชม เออ ผมออกคิวเบี้ยวนะอ่ะมันห่างใช่ไหมอุ้ยห่างประมาณเกือบเกือบครึ่งใบอะถ้าครึ่งใบยังไงก็สามส่วนสี่แทงสามส่วนสี่ไปก่อนนะครับ ลงไม่ลงช่างมันแต่แทงสามส่วนสี่ไปก่อน โอเคนะ โอเค เข้าใจตรงกันแล้วคราวนี้สบายแล้วนะท่านผู้ชม เหลี่ยมสามส่วนสี่เนี่ยนะ มันจะประกอบไปด้วย ช่องไฟ ที่ไม่เกินครึ่งลูกนะครับถ้าเลยครึ่งลูกไปแล้วเป็นห้าส่วนแปดหมดเพราะฉะนั้นอย่าให้เกินนะครับเนี่ยช่องไฟตรงนี้นะฮะมันอย่าเกินครึ่งลูกนะครับแค่ครึ่งลูกพอนะครับถ้าเลยครึ่งลูกเนี้ยเกือบถึงเกือบถึงลูกหรือเลยครึ่งลูกมาแล้วให้แทงห้าส่วนแปดนะอย่างเงี้ยเห็นไหมเลยเลยครึ่งลูกแล้วคุณจะต้องแทงห้าส่วนแปดนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็ห้ามลืมนะครับ ถ้าเกิดคุณลืมตรงนี้คุณก็เสร็จเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเล่นสนุกให้สนุกนะครับแล้วก็ทำตามที่ผมสอนอย่าลืมนะครับช่องไฟอย่าสำคัญ อ่ะท่านผู้ชมครับวันนี้มาดูเหลืองก่อนจะไปนะ ผมมองก่อนเอาเอาคิวพาดนะเอาคิวพาดขาวไปหาหลุมจะเห็นว่ามันห่างประมาณโอ้โหเหี้ยประมาณลูกนึงเลยนะ อ่าห่างประมาณลูกเลยนะผมแทงห้าส่วนแปดห้าส่วนแปดนะ เพราะว่าเอาคิวพาดเสร็จปุ๊บมันห่างลูกนึงไงผมเลยแทงห้าส่วนแปดนะครับเอาละท่านผู้ชมก็ไปลองฝึกกันดูนะอ่ะตอนนี้มาดูลูกไอ้แดงเฮียนี่ดูลูกแดงนี้บ้างนะครับผมจะเอาขาวไว้นี่นะผมก็วัด เอาเอาด้ามคิววัดนะเอาเอาคิวนะวางให้พาดลูกขาวให้มิดนะแล้วก็วัดดูนะครับไปหาหลุมจะเห็นว่ามันมันห่างประมาณ เออไม่ถึงครึ่งลูกนะเอ้ยไม่ไม่ไม่เลยครึ่งลูกนะประมาณครึ่งลูกถ้าพาครึ่งลูกคืออะไร ช่องไฟอ่ะก็คือสามส่วนสี่ใช่ไหมก็แทงสามส่วนสี่ได้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่าชมพูบ้าง ชมพูนี่โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่งห่างเลยห้าหกลูกอีกนะครับเพราะฉะนั้นลูกนี้ก็คือ อ่า ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะครับประมาณหนึ่งส่วนสี่นะผมเล็งไปหนึ่งส่วนสี่ได้เลยนะครับ หนึ่งส่วนสี่นะครับ คือมันต้องใช้ความชำนาญในการวัดด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปตกใจนะว่าเอ้ยมันมันจะยากมันไม่ยากนะเราแค่วัดบ่อยๆนะครับเอาด้ามคิววัดครับป๊าบเห็นไหมเราจะเห็นเลยว่า ช่องไฟระหว่างช็อก กับหลุมนะเห็นไหมมีช่องไฟอยู่เห็นไหมช่องไฟอยู่เห็นไหมช่องไฟไม่ถึงครึ่งลูก ถ้าไม่ถึงครึ่งลูกคืออะไรคือสามส่วนสี่ถูกป่ะแล้วก็แทงสามส่วนสี่ได้เลยนะ เอาเนาะโอเคเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นลูกครึ่งใบจับจาดูลูกครึ่งใบให้ดีนะครับรับรองว่ามันแน่นอนนะครับ บายครับ เหนื่อยกูเหนื่อยแล้ว